สวัสดีครับเรามาถึงข้อที่ 2 แล้วของม.4 นะแบบฝึกหัด 1.3 โจทย์ของข้อที่ 2 เขาบอกว่าจงหาสับเซตทั้งหมดของเซตต่อไปนี้มี 3 ข้อย่อยเป็นเรื่องของสับเซตแล้วนะเรามาดูทีละข้อกันนะข้อที่ 1 วิธีคิดทำยังไง วิธีคิดคือ ไอ้คำว่า 1 ตัวเดียวเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าใน 1 ตัวเดียวของเซต A ของเซต A เนี่ย มันมีสมาชิกอะไรอยู่ข้างในบ้างจำไว้เลยนะครับในเซต เนี่ยเซต1เนี่ยนะเซตที่มีเลข1เป็นสมาชิกเนี่ยนะครับมีสมาชิกข้างในที่เรามองไม่เห็นอันนึงเขาเรียกว่าเซตว่างคือไอ้ตัวว่างๆเนี่ย นะเอาเฉพาะตรงว่างๆสีขาวๆเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าเป็นตัวจางๆให้เข้าใจว่ามันคือเซตว่าง นะแล้วก็ตัวเลข1ตัวว่างๆและตัวเลข1เป็นสมาชิกของเซต1จำไว้ว่าเซตว่างเป็น สมาชิกของทุกเซตเลยเอาละตอนนี้เขามาพูดในเรื่องของสับเซต พอสับเซตปุ๊บนะครับทำสมาชิกนำสมาชิกทุกตัวเนี่ยมาเขียนในรูปของเซต เพราะฉะนั้นตัวนี้ ไอตัวว่างๆเนี่ยเวลาเราเขียนในรูปของเซตว่างเนี่ยใช้สัญลักษณ์แบบนี้เขียนเลยจะง่ายกว่าอันนี้เขาเรียกว่าเซตว่างคือไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับจำไว้เลยนะ ต่อไปและหนึ่งละเราก็เอามาใส่วงเล็บครอบไปอย่างนี้ นี่อันนี้ก็เรียกว่าสับเซต งั้นเราก็ได้คำตอบของข้อที่1แล้ว นะฮะว่าเซตว่างกับเซต1เป็นสับเซตของเซต1นะเราก็ตอบอย่างนี้สับเซตทั้งหมดของ เซต1คือเซตว่างและก็เซต1นะ งั้นถ้าเราเข้าใจหลักในการเขียน นะครับเป็นเรื่องของสัญลักษณ์จำไว้นะเอาล่ะไปดูต่อข้อที่2น่าจะได้เข้าใจขึ้นเรื่อยๆวิธีคิด เหมือนเดิมเราเอาไอ้เซต1 2เนี่ยมาแจกซิว่าข้างในมีสมาชิกอะไรบ้าง สมาชิกเซต1 2เนี่ยจะมีคือเซตว่างสีขาวๆนี่คือว่างไม่มีอะไร นะแล้วก็1แล้วก็2และ1 2ด้วยนะอันนี้มาแตกออกว่าโอ้เห็นแค่นี้นะมีสมาชิกตั้ง4ตัวตัวแรกคือเซตว่างตัวที่2คือ1 2แล้วก็1 2เนี่ยนับเป็น1ตัวนะครับ เอาล่ะพอเราได้สมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซตแล้วเราก็สมาชิกทุกตัวมาเขียนในรูปของเซตคืออะไร เซตว่างเขียนในรูปสัญลักษณ์แบบนี้แล้ว1เราก็ใส่วงเล็บครอบไปวงเล็บปีกกา2ก็ใส่วงเล็บปีกกาครอบและ1 2ก็ใส่วงเล็บปีกกาครอบมันก็กลายเป็น สับเซตของเซต1 2นั่นเอง นะ4ตัวเนี่ยเป็นสับเซตของเซต1 2เนี่ยเราก็ได้คำตอบแล้วครับ สับเซตทั้งหมดของเซต1 2คือเซตว่าง เซต1เซต2แล้วก็เซต1 2นี่กระจายกันออกมาอย่างนี้เพราะเดี๋ยวข้อต่อไปต้องทำเรื่อง power set เราจะเข้าใจง่ายขึ้น ไปดูสุดท้ายข้อย่อยข้อที่3 -1 เซตเนี่ยมีประกอบสมาชิกด้วย -1 0แล้วก็1เหมือนเดิมแตกสมาชิกเลย นะครับสมาชิกของเซตเนี้ย -1 0แล้วก็1เนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกเซตว่างก่อนเสมอไม่ต้องคิดเยอะไอ้ตัวว่างๆนี่แหละแล้วต่อไปก็-1คือตัวนี้ต่อไปก็คือ0นี่ดึงออกมาต่อไปคือ1ดึงออกมาแล้วต่อไป-1กับ0จับคู่เลยนะจับคู่อย่างนี้จับให้ครบทุกคู่ นะเราก็ได้-1 0ต่อไป0กับ1ตัวนี้จับมาได้1คู่แล้วต่อไป-1กับ1นี่ได้อีก3คู่ นะ3คู่หมดแล้วจับครบกันหมดแล้วยังเหลือสุดท้าย3ตัวของเขาที่อยู่ข้างในนั่นแหละ-1 0 1ทั้งหมดเลยเป็นสมาชิกทุกตัวของเซตนี้ พอเราเข้าใจเรื่องสมาชิกทุกตัวที่มีอยู่ในเซตกระจายออกมาเรียบร้อยแล้วก็เอาสมาชิกทั้งทุกตัวมาเขียนในรูปของเซตโดยการเซตว่างก็ใส่สัญลักษณ์เข้าไปเป็นแบบนี้ นะวงกลมแล้วก็ขีดคาดส่วน-1เราก็มาใส่วงเล็บปีกา0ก็ใส่วงเล็บ1ใส่วงเล็บ-1 0ใส่วงเล็บ0 1ใส่วงเล็บ-1 1ใส่วงเล็บ-1 0 1ใส่วงเล็บทั้งหมดเป็นสับเซตของ-1 0และก็1อันนี้คือหมายคอมมานะครับพิมพ์ผิด นะอันนี้คอมมานะเอาละตอนนี้ คำตอบก็ตอบแบบนี้นะครับสับเซตทั้งหมดของ-1 0 1ก็คือเซตว่าง นะ-1 0 1อย่าลืมใส่วงเล็บปีกาเรียบร้อยนะครับ-1 0 0 1แล้วก็-1 1นะแล้วก็-1 0 1ทั้งหมดมีวงเล็บปีกาครอบหมดเลยก็จบข้อที่2เดี๋ยวไปดูต่อในข้อที่3กันครับ